อืม ถากหญ้าสองบาทนึง มีเพิ่นอยู่ตื้นมีสองตัวค่ะหมอ มีอีกด้วยนี่ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้ามาทำงานเด้อจ้ะแต่ ไม่ได้มาเล่นๆเด้มาทำงานกันนี่ได้ของอยากของกินคือเก่านี่คุดแล้วจ้ะมาน้องไก่เนี่ยมาใกล้ๆนี่ แมงจีนูนนี่ตัวบักใหญ่เลย ขอใส่ขวดก่อนปีตูดเพิ่นเห็นอยู่บ่นี่ ขุดมาได้หลายเลยจ้ะ เลยว่าเอ้ย ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดีกว่า แต่เพิ่นมีต้นละตัวสองตัวเอ้า ซับเพิ่นแต่ยามใดโอ้ยซับเลยจ้ะแต่ก็เอาได้นะจ้ะ แม่น้องเจ้านายมือบ่แม่นเลย เพิ่นมีขวยละสองตัวตัวหนึ่งสองตัว จากนี้อีกไหม มีอีกบ่เฮ้ยนี่ แม่น้องเจ้านายกับคุดเป็นเทื่อแรกด้วยจ้ะ กับบ่เซียนปานใด เอา ซับเบิดบ่ อึ๊บ ไต่อุ้ยไต่ไต่มีอีกมีอีกดูนี่นี่ อืม แล้วทุกปานนี่จ้ะ อืม ตัวนั้น นี่ จักตัวไต่สี่ตัวเนาะ
สี่ตัว
ต้นนี้ มีอีกอยู่บ่ น้องเจ้านายไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยจ้ะแต่ คิดว่ามั่นใจแล้วก็เลยจกเลย เผื่อมีอีกนี่สองตัวตัวนี้ก่อน เผื่ออีกแล้วก่อน น่าจะหมดแล้วบัดนี้ ไปเบิ่งขวยใหม่จ้ะขวยนี้มีสี่ตัวเด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะเวลาเราสังเกต ขวยเพื่อนสีประมาณนี้นี่เราก็จะพูดตามนี่เลย เราต้องเบาๆดิ เพราะว่าแม่น้องเจ้านายค่ะ ก็บ่เคยเนาะ ลองผิดลองถูกมาหลายตัวแล้วจ้ะมันแอบเนี่ย มันจะมีหูของเพื่อนอยู่ด้วยจ้ะ คันเราบ่มั่นใจเราก็อย่าเอามือจกเด้อ แม่น้องเจ้านายว่าแม่น้องเจ้านายมั่นใจว่า มี มีตัว ฮันนี่ นี่ บ่เป็นหยังเสียแต่ปีกอย่างเดียวนี่ยังดีอยู่จ้ะหนึ่งตัวแล้ว ขวยนี่จะมีจักตัวเนาะ อ้อมต้นเลยพี่ขวยเพื่อนที่แม่น้องเจ้านายเห็นมาหอดพี่เลย เราก็ต้องสังเกตเอาด้วยจ้ะ ลองอีกลองอีก มันจะอยู่ในโคนไม้เลยด้วยจ้ะ มีอีกหรือบ่เนาะ มีมักใหญ่ ถ้ามีเขาก็จะตกปล่อยลงมาเลยจ้ะ มมีเมื่อไรจ้ะ ขวยนี่จ้ะ นี่อีกหนึ่งขวยด้วยจ้ะ เราก็ต้องลองผิดลองถูกก่อนนะจ๊ะ เมื่อกี้นี่ก็ก้อยลอยออกดีแต่บ่เสียหายละ แต่ก็ได้หลายมาได้หลายเลยที่แต่ว่าก็ได้ ครั้งแรกของแม่น้องเจ้านายเลยเด้อนี่ เบิ่งมาจาก YouTube คือกัน <laughs> เบิ่งจากช่อง หลายๆคนอ้าวนี่แหละแต่แม่น้องเจ้านายก็ยังบ่แม่นอยู่ อืม เป็นหยังไข่เพิ่นยังอยู่เบิ่งท้องเพิ่นนี่แต่แซ่บขนาดเลย มีอีกอยู่บ่ ดินนุ่มๆอยู่เด้ ลองขุดมาอีกก็ได้จ้ะ บางขวยเพิ่นก็มีสามสี่ตัวก็บ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งมีแต่ขวยละตัวนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เห็นบ่เนาะ เห็นบ่เนาะนี่นี่นี่ตัวเพิ่นเหลื่อมๆจ้ะ เค็ดเอาก่อน นี่ นี่ สองตัวละ มีอีกมีอีกนี่เลยนี่เลย นี่เลย เห็นบ่ อืมนี่นี่ เฮ้ยสามตัวแล้วยังอีกซะเลยนี่นี่ เสียงพูดจังเลย อืม ตัวที่สี่ด้วยจ้ะนี่ โอ้ยยันเสียงงัดเพื่อน นอกจากนั้นก็เอามือจกเอานี่ตัวที่สี่เอ้าได้ เอาว่าตัวที่สี่ว่าแม่นเหรอโอ้พี่เล่นหอดพี่แล้ว นี่มีสี่ตัวนี่เดี๋ยว มึงอีกก่อน มีอีกหูหมายขนาดหูนี่ สี่ตัวเลย เมื่อเราจะสี่ตัวเมื่อกี้นี่ ใส่ขวดไปเลยจ้า เฮ้อ ผู้ผู้ทำงานก็ทำงานอยู่ด้วยจ้ะเราเป็นคนเก็บลูกล่วงทำไปยามใดก็ได้ลูกล่วงบ่ค่อยมี ไปแล้วพุ่นน่ะนี่ ขวดก็สิได้เพิ่นอีกอยู่บ่ เป็นตามากแหง มากคือหลายตัวด้วยจ้ะ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องงง อะไรมากมากนี่ใต้ถึงแล้ว ถึงเพิ่นแล้วจ้ะนี่ เห็นเนาะ อืม มีสองแล้วมีสอง เดี๋ยวขออนุญาตเขี่ยค่อยๆ โอ้ย เสียงเฮาก็เลยเนาะ นี่หนึ่ง สองอีกแล้วตัวนี้อ้วนขนาดนี่ของแซ่บมันอยู่ตรงนี้ด้วยจ้ะนี่ แซ่บคัก มีอีกบ่ อืม นี่ ตัวที่สาม เอาถม หมดละจ้าบัดนี้ อีกต้นใด ต้นใดมีอีกเนาะนี่เทื่อแรก นี่ จักอันนี้สามตัวสี่ตัวห้าตัวก็มีจ้ะตอนขุดเมื่อกี้นี่มีห้าตัวก็มีแต่เฮามาเบิ่งมันเฮาสิได้เนี่ยขวยหลายๆนี่จ้ะเอาใส่ขวดใส่ขวด โอ้ ไปย่างไปต้นฮันเลยใต้ ต้นนี่ไปย่างไป เอาพ่อแม่พี่น้องย่างเบิ่งดูสวนปาล์มเขาเป็นจังไดนี่กระสอบรูปร่วงกันมาเชื่อนึ่ง ต้นนี้ต้นนี้ ต้นน้องเจ้านายบอกว่าต้นนี้มี ต้นนี้ ต้นนี้ต้นนี้เลย เพิ่นอยู่ใต้ต้นไม้เด้อ ถ้าที่บ่แม่นใต้ต้นไม้อะเพิ่นสิเป็นขวยจิโป่มน้อย จะล่อน้อย จิล่อโจรเด้อจ้ะ ดู ตรงไหนนอ เพิ่นมีเด้อจ้ะบ่แม่น อันนี้อีกแล้ว อ้าว บ่แม่นขวยอันนี้ซะบ่จ้ะ เพิ่นนายจะคอยแซะเพิ่นเด้อจ้ะบ่แม่นว่าลีลาเด้อจ้ะ <laughs> แม่น้องเจ้านายย่านซับเพิ่น มันอยู่ลึก อยู่จังได นี่จ้ะแท้ นี่ มันนุ่มๆจ้ะแม่น้องเจ้านายจกแล้วเพิ่นสิเป็นนุ่มๆบวบๆอยู่นี่ หืมหืมหืมเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้นี่นี่นี่ข้างๆนี่ นี่เพิ่นไต่ขึ้นเอง เพิ่นตีนคิงนี่ หืม เฮ็ดจังไดพ่อแม่พี่น้องจังเห็นน้ำว่าเพิ่นหลายโต เอาจับลิบ มันมีอยู่ในนี่แหละ อืม นี่ หนึ่ง สอง เห็นละเพิ่นยุบยุบยุบอยู่ ในดินนะเพิ่นหม่นดินอยู่ นี่ สามตัวอีกแล้วกล้วยนี่ มาลุ้นกันว่าสิมีตัวที่สี่เนี่ย มันต้องจะไหนวางไว้นี่ก่อนด้วยจ้ะ ก็สิอยู่ใต้ หน้าไม้ เอาก็สิขุดยากในจักหน่อยบัดทีนี้ แวบๆมี ตัวที่สี่มีด้วยจ้ะ นี่ตัวที่สี่ของเรา โอ้ ได้สี่ตัวหลุมนี่ก็ได้ เพิ่มแล้วเพิ่มแล้วเมื่อกี้นี่สามบัดนี้สี่ เริ่มเป็นแล้วบซับเลยจ้ะ นี่ หมดแล้วเด้อจ้ะบัดนี้ มีสี่ตัว บ่เห็นแล้ว เขี่ยแล้วบ่เห็นเพิ่นละจ้ะ นี่สี่ตัวนี่ไปขวดเลยจ้า บ่ บ่เสียหายเลยงามคักสี่ตัวนี้เด้ หลายแล้วจ้ะไปจ้ะหาต่อจ้ะ เห็นแล้วเด้อจ้ะนี่ คนนี้ เอาไปใส่แล้วไปใส่แล้ว นี่หนึ่งตัวแล้ว มีอีกอยู่บุ หนึ่งตัวนี่บ่ ถึงวัยนี้เพิ่นก็อยากมีตัวเดียว ถ้าว่าเพิ่นอยู่ลึกเนี่ยเพิ่นก็สิมีหลายตัวนะจ้ะ หมดแล้วเด้อจ้ะนี่สวยนี่ หนึ่งตัว ทองเพิ่นเฮ็ดอิดเปียดอยู่ เห็นบ่น้อนี่ ไปหาอีกจ้า ว่าแต่เบิดแล้วบัดคุยเบิ่งบัดแล้วผัดว่าอยู่ใต้นี่จ้ะนี่ โอ้ยขี้ตัว ขี้ตัวแล้ว แม่น้องเจ้านายโอ้ย สองโตลงนี่ เบิ่งอีกก่อนค่ะ <laughs> เผื่อเพี้ยนอีกกี้นี่ ปิดไปผัดมีอีก อีกอีหลีว่าจะบ่นุ่มแล้วบัดนี้ หมดแล้วจ้าหมดของแท้แล้วจ้ะได้หนึ่งตัว ทองเพิ่นโอ้ย ถากหญ้าสองบาท อืม ถากหญ้าสองบาทนึง มีเพิ่นอยู่ตื้นมีสองตัวค่ะบอก มีอีกด้วยนี่ อืม โอ้ยโอ้ยไปไปแล้ว นี่นี่นี่ อืมสามตัวแล้ว เพิ่นขวยใหญ่เพิ่นอยู่กันหลาย อืมอืม เอาลูก ห้าตัวแล้วตัวนี้ ห้าตัวแล้วห้าตัวแล้ว หมดแล้วบ่ ห้าตัวจ้ะ นี่ขวยนี่ ห้าตัวเลย เนาะ ดื้อหน่อยนี่ใส่ขวดจ้ะ ใส่ขวดใส่ขวดเล็บมือกับสีดำๆนี่จักหน่อยด้วยจ้ะ จักจุกจักแง่ <laughs> นี่จ้ะ ขวยนี่ ทำงานเพิ่มหาเนื้อกินไปเพิ่ม ถ้าคนเข้าใจกันกะ บ่ซีเรียสด้วยจะทำงานถ้าเราเข้าใจกัน แต่ละคนแต่ละงาน มันจะไหนทำงานนี่ลุงยอดไปแล้วหนึ่งคันโอ้สองคันได้จากทุกฟาร์มแต่พอน้องเจ้านายไปแล้ว <laughs> ไปปะลูกล่วงเขาเลยเบิ่งลายปานด้วยจ้ะนี่ นี่เด้อ พอน้องเจ้านายเคียวลงมาด้วยจ้ะแต่ลุงยอดเป็นคนขึ้นขึ้นเสร็จแล้วก็ไปขายพร้อมกันโอ้ ปุยาเคียวปานอยู่จ้ะสูงเด้ออย่าว่าบ่สูงเด้อนี่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมุมนี้ นี่ แต่คนชินเนาะจ้ะงานไผงานมันชินไผชินมัน ก็ง่ายสำหรับพวกพ่อแม่น้องเจ้านายเด้อจ้ะงานแบบนี้กะ พ่อแม่พี่น้องว่าอยากเบิ่งการทำงาน ทำงานสวนม่วนจ้ะเพราะว่ามีแต่คนเข้าใจกันเนาะ โอ้อยู่ทางพุ่นก็มี <laughs> เข้ามาจากคนมือนี่ เจ็ดแปด แปดคนเด้อจ้ะ เก็บลูกร่วงสองนอกนั้นเป็นคนเคียวกับเป็นคนแบกจ้ะ นี่ เก็บลูกร่วงก็คือเก็บเม็ดแดงๆนี่ใส่กระสอบเด้อจ้ะ นี่นี่แบบนี้ นี่ เก็บให้เพื่อนจ้ะ นี่ เก็บเลย ไปแม่น้องเจ้านายสิพาไปขุดแมงอีกจ้ะ นี่จ้ะ ขุดเลยหนึ่งตัว หนึ่งตัวแล้วจะมีอีกอยู่ปะเนาะ นี่ บ่เห็นอ่ะ <laughs> ก็บ่เห็นตัวที่สอง นี่เลยนี่ตัวที่สาม ตัวที่สามหึหึหึเห็นหน่อยเห็นหน่อยเห็นหน่อย ตัวที่สามตัวที่สี่อันนี้ เห็นแต่ก้นแพ่ๆอยู่ นี่สี่ นี่อีกอยู่ ขุดมาเรื่อยๆอันนี้เรื่อยๆด้วยจ้ะ แต่ว่าหากขุดไหนเก็บลูกล่วงไหนเนาะบ่ค่อยมี เวลาขุดเพราะ ว่าลูกล่วงบ่หลายบัดแล้วบ่ทัน นี่ตัวที่ห้าแล้ว มันจะยวบเยียบยวบเยียบขึ้นมา นี่คิดว่ายังมีนะ ตัวนี้สิหลายนะ คิดว่า ลองขุดดูแบบนี้ นี่ อืม บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังปีกรุดหน่อยๆตัวที่หกเอ้าหกเลยหกเลยด้วยกัน นี่ นับช่วยกันด้วย มันนายหลงมันมี เอียงตีงดิตัวที่เจ็ด มีหูอีกเหรอ อย่าว่าหูนี่สิแปดเก้าตัวเด้อ หูหมดเลย หมดบ่ไป โอ้หูนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวเลยหมู หูนี่จ้ะเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายกับสิขออนุญาตทำงานก่อนเด้อจ้ะบัดนี้ แปดตัวฮะเซลฟี่ให้หน่อย นี่จ้ะ อุ้ย กิ่งก็ล็อกแรกเลยนี่จ้าใส่ขวดเลยนะจ๊ะ แปดตัว โอ้ยหูนี่หมานคนเพื่อนเลยนี่ได้พออยากพอกินอยู่ด้วยจ้ะเดี๋ยวก็สิขุดไปเรื่อยๆทำงานไปนำ แต่ถ้าเราขุดอยู่นี่เราสิเสียเวลาในจักหน่อยด้วยจ้ะ เดี๋ยว อ่ะบัดนี้แม่น้องเจ้านายก็ <laughs> เบื้องหน้าเที่ยงเลยเด้อจ้ะดิแดดเฮ้ยยอดเลยทำงานก่อนเด้อจ้ะบัดนี้นี่ผลงานของเราก็ได้พอขวอยู่เด้พี่เห็นนี่จักตู ห้าสิบหกสิบอยู่เด้อจ้ะนี่ประมาณนี้เนาะจ้ะเอานะจ้าคลิปนี้ก็อ่ะเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิถามว่าคือบ่มาก้านเอามาก้านเอาบ่ได้เด้อจ้ะไกลเฮือนเฮาประมาณสามสิบโลเนาะ จากอ่าวลึกมานี่ประมาณสามสิบโลเพราะว่าอยู่ในเมืองหลังแมคโครเด้อจ้ะถ้ามันไผ่หู้นี่อยู่ทางซอยบ่อขยะเด้อจ้ะเพิ่นเรียกกันว่าบ่อขยะ ไปอ่าวนางได้ซอยนี่ค่ะเอานะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า